ซะกาต อมนะที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องถูกทวงถามจากพระผู้เป็นเจ้า ใช่เพียงพิจารณาว่าจ่ายซะกาตแล้วหรือไม่ แต่จ่ายให้ใคร ด้วยวิธีการอย่างไร ก่อประโยชน์จริงหรือไม่ White Channel และมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ อาสาช่วยดูแล รวบรวมซะกาตเพื่อแจกจ่ายแก่บุคคลผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตทั้ง 8 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 และ 2 ผู้ที่ยากจนและผู้ขัดสน ซึ่งทั้งสองประเภทนี้ มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติอาสาสานต่อเงินซะกาตส่วนนี้ให้ถึงมือผู้ที่เดือดร้อน ซึ่งตอนนี้มีครอบครัวร่วมโครงการกว่า 100 ครอบครัว ประเภทที่ 3 ผู้ทำหน้าที่รวบรวมซะกาตมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติทำหน้าที่นี้มากกว่า 14 ปี เงินซะกาตส่วนนี้ มูลนิธิจะนำไปใช้สำหรับช่วยเหลือสังคมทุกส่วน ประเภทที่ 4 ผู้สนใจอิสลาม มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ ใส่ใจให้ความรู้ติดตามดูแลพี่น้องมุสลิมใหม่ และผู้ที่สนใจอิสลามอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ ประเภทที่ 5 การไถ่ทาสซึ่งความหมายครอบคลุมการช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยธรรม เรานำหน้าด้านการเรียกร้องสิทธิด้านกฎหมายสู่สังคม เพื่อความยุติธรรม ดูแลอบรมพี่น้องในเรือนจำส่องสว่างทางนำในจิตใจก่อนคืนคนดีสู่สังคมไทย ประเภทที่ 6 ผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้น มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง แบกภาระค่าใช้จ่าย ในการช่วยเหลือสังคมหลากหลายภาคส่วน ประเภทที่ 7 ผู้ที่ทำงานในหนทางของอัลลอฮ์ White Channel สื่อคุณภาพของสังคมมุสลิม กับผลงานตลอด 4 ปีเต็มนำเสนอความจริงสู่สังคมไทย และยืนหยัดรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ต่อไป ประเภทที่ 8 ผู้เดินทางที่ขาดปัจจัยการเดินทาง เราเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนและผู้ลี้ภัย ทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปาเลสไตน์ ซีเรีย อุยกูร์ และโรฮิงญา โดยท่านสามารถแบ่งสรรการจ่ายซะกาตให้แต่ละประเภทตามความต้องการของท่าน หรือท่านสามารถจ่ายซะกาตเพียงครั้งเดียว แล้วมอบสิทธิ์การจัดสรรซะกาตให้กับ White Channel ตามความเหมาะสม เรามีทีมงานและองค์กรเครือข่ายผู้ดูแลเข้าถึงบุคคลในทุกประเภท มีการตรวจสอบและขึ้นบัญชีข้อมูลบุคคล ผู้มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างเป็นระบบ และบริหารจัดการเงินอย่างโปร่งใสเชื่อถือได้ มาร่วมให้ซะกาตของท่านเข้าถึงผู้มีสิทธิ์รับซะกาตและสร้างสรรค์ประโยชน์แก่สังคมอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกโอนเงิน เรามีทีมงานไปรับซะกาตถึงบ้านท่านทั่วประเทศ บริจาคหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 085 059 0260 085 099 2859